เนาะ มื้ออื่นสิไปซื้อโทรศัพท์อยู่ กะจานสะสมไว้ จานอีเกิ้งผสมแปดทิศเนาะ สะสมไว้ก็ให้สาขากะทางไกล <laughs> เอ๊ะ กะนี่กะใบหนึ่งเนาะ อันนี้กะใบหนึ่ง สองใบแล้ว สี่ใบแล้วพี่น้องแมวอีเกิ้งผมเนาะ ใช่ ก็ขายใบเท่าใดล่ะ กะค่ายเหล็กหัวฐานขายใบเท่าใดจานเหล็กนี่ ก็ยังคือจานเหล็กยังคือใส่แต่แปดเซียนแท้ จักแล้ว ก็จานเหล็กคันบ่ใส่แปดเซียนแล้วก็มันสิเดินโดยบ่ต้องเข้าขั้วได้อยู่ติ จานมังกร จานดอกบัว จานใบชา ลายใบไผ่เนาะ ก็เอาเหล็กใส่ก้นจานแล้วบัดนี้ก็เป็นหยังก็คือมาวาดรูป ก็เขียนสีไว้เต็มหน้า ก็สักลายใส่หน้าจานหยังอีกล่ะ ก็หน้าจานเขาเฮ็ดโตเซียน เฮ็ดขอบข้าวหลาม เฮ็ดความสูง เฮ็ดโตเซียนกว้างจักเท่าใด สูงเท่าใด ก็เขาก็จัดมาให้ใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วเด้ กับผู้ปั้นถ้วยเนี่ยเขาเฮ็ดมาถูกต้องแล้ว จานเหล็กที่แม่นก็คือกะจานแปดเซียน สี่โพงให้กระรอก หม่องใดหม่องข้าวคั่วบาง หม่องอันนั้น พายพิณเป่าขลุ่ยแหละ หรือว่าดอกไม้กอดเอิก หรือว่าหัวล้านคอนเงิน <laughs> สี่โพงให้กระรอก หลอกให้เห็นพี่น้องแมว แต่ความแม่นขึ้นอยู่กับคนเขย่า ความขี้เดาขึ้นอยู่กับผู้ออก ผู้ตอบข้อสอบ เขย่า 10 เปิดก็ซ้ำ ซ้ำก็ออกข้อสอบ 10 เปิดนะ ก็คะแนนเต็ม 10 คุณได้เต็มไหม ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ทั้งๆ ที่รู้ว่า เอ้ย ก็เอาจานมาตั้งใส่คือกันเลย กับจานแปดเซียนคือกันมาตั้งเบิ่ง เออ กูหันเซียนดอกไม้ไว้ทางหน้า ปิ้ว เข้าขั้วโชว์หลับตีลังกาฝา ปิ้ว กับฟัดบาทสองเนี่ยก็ตั้งตัวเก่า อิ้ว บัดเนี่ยก็ยืนเพ้อเว้อ หรือว่าพื้นไปเลย หรือว่าเดินหน้าโดยไม่ต้องเข้าขั้ว ตายเจิบเบิบ ก็ไปได้หลายทิศทางนั่นเด้เนาะ เชื่อผมบ่ บ่เชื่อจังดี ก็ผมทดสอบมาหมดทุกอย่างแล้วแม่จานแม่ <laughs> เด้อ กะไฮโลเซียนเนี่ยเขาว่ามีเรซิ่งติดก้นอย่างงามดอก เขาสิฟัดก้นโชว์สาวเนาะ ก็เห็นบ่นี่ นี่ก็กันไว้กับซุมหนอน วัชชาไฮโลเนาะ ก็ตะกี้เอาซีดีติดไว้ แล้วบัดนี้ก็มันก็เอาน้ำยาก็ใส่สำลีก็ยัดเข้าหม่องก้นซีดี ก็หม่องฮูซอวอนั่นน่ะ ก็ทำลายคลื่นแม่เหล็กตายหมด ก็ซุมไร้ฝีมือ ก็บ่มีฝีมือ หาทำลายจานทำลายลูกเขา ก็ผมเกิดได้เก่งย้อนปัจจุบันนี้ก็ทำลูกยิ่งตายยิ่งฆ่ายิ่งเกิดเนาะ ก็ผมก็เลยเฮ็ดได้เร็วที่สุดเลย <laughs> ก็เพราะว่าซุมไร้ฝีมือ เนาะก็ใส่น้ำยาทำลายคลื่นแม่เหล็กใส่น้ำยาก็ฆ่าตาลูกให้ลูกตาแมงให้ลูกคลื่นตาย ไปไม่รอด สุดท้ายก็ไปไม่รอดถ้าเขาปกป้องป้องกันการโกงได้คุณก็ไม่มีทางได้เงินเขา เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝีมือไอ้กะคนจังได๋ขึ้นโหลแท้บ่ทันได้พ่นฮอดสีเอ๊ะกะมีเลสซิ่งกะเทก้นเนี่ยกะยางงามๆจังซี่กะมันเอาได้เอาก้นนั้นได้เอาก้นนั่นโชว์กันอยู่แต่กะจานไฮโลเหล็กนี่เหรอฮะกะผมถามเนี่ยเหรอกะว่าก้นมาตรฐานเนี่ยกะฟัดสัวกับใบนี้ได้บ่เนี่ยสิฟัดก้นโชว์นี่นำ1ฮอด6โชว์ให้เบิ่งเนี่ย กะลูกนี่ผมใส่โป้งกะลูกมันเจ้าเป็นลูกขาวเนาะคือสิเอาสายตันนี่ก็ได้สายตันสิฟัดทั้งหน้า <laughs> ลูกแม่นที่สุดก็คือลูกขาวลูกเหลืองลูกสายโป่ง ก็มันหนักเกินกันนะเด็กก็มันอยู่ในท้องบ่ได้อยู่น้ำตา เนาะชมครับ นับ1ถึง6 <laughs> ว้ายแต่อยากหัวหายฟัดก้นโชดสาว นี่เตกกะก้นล้นๆจังซี่ ก็เฮ็ดได้คือกันบ่ล่ะก็ยกจังซี่นับ1ฮอด6ได้บ่1เนาะก็ได้บ่ล่ะก็ก้นงามๆเนี่ย ก็ตางามๆแจ่มๆเนี่ยก็ฟัดได้จังซี่บ่ บ่มีทาง <laughs> นับ2เบิ่งตำหนิที่ตานั่นตัวก็เฮ็ดตำหนิไว้อยู่ตาผู้ใดก็ไม่เฮ็ดอุ้ยตาลูกกูงามบัดนี้ก็ผู้ใดก็ไม่เห็นมันคือขี้ลายแท้บัดใดแท้ส่องเบิ่งตาลูก นี่ขัวบวกลบมันไม่ใช่ขั้วคู่ ติ้ว2ได้ ฟัดก้นกะนับ1ฮอด2แล้วสิบ่ฮอด6อีหลีติพี่น้อง <laughs> ติ้ว3ตะลิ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  เนอะไปคันแม่นข่อยมีเลสซิ่งใส่ก้นเนี่ยก็บ่แม่นสิบุ้ย ข่อยสิบ่ใช่ย่ามิตรชัยนั่นเด้อไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา <laughs> ไปแกนับ3ไหนลูกพ่อ อึ๊บ อย่าว่าเอาตองหาแดกกะมึงอย่าหลงอย่าหลงเด้อกูนับ3นะก็ฟังให้ดีนะลูกนะ <laughs> โอ้ยเฮ้อก็หลุดอีกแล้วได้หลุดแซตตี้3เว้ย หมุนถ้าปวดหัวแล้วจะหลุดหมุน <laughs> อึ๊บได้ก็ให้โลหยังก็คือนับ1ฮอด6ได้ว่าซั่นเขาสิเอิ้นไฮโลเหล็กเทียมเหรอ บัดนี้4โอ้ยเอาไหมมันหลุดพี่น้องเอาหลุดจังได๋คือขึ้น4ได้อยู่ ว้ายห้าเตะ โอ้ยเฮ้อห้าเตะหมุนซะเนาะหมุนซะถ้าปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนพกบ่ละยาดมยาบดดมนั่นน่ะคันแท่งให้โลกแท่งก้นข่อยเนี่ยคันแท่งเข้าเนี่ยกับแท่งบ่เข้าเนี่ยปวดหัวเด้ตัวร้อนเด้อยากนอนนอนเม็ดบ่ได้เด้เอ๊บนับหยังเด้ไอ้สี่เราก็ต้องนับหานั่นตัวผู้ใดเป็นนักลาดหกเดี๋ยวนี้ ไอ้ห้า <laughs> หมุนกลับมาที่เดิมอึ๊บ ได้กะก้นโลๆแหมกะจังได๋ ก็บ่ได้ไปกวดเด้เนี่ยก็ฟัดเอาเงินได้ใจฮีดนี่ดีนี่ หก วาย วายใส่ละกลงามๆกลมาตรฐานเนี่ยก็ฟัดได้จังซี่บ่ล่ะเหอะได้กระทั่งนานละอย่าไปเขียนสักลายให้มันอีกเด้เขาสักมาให้แล้วเนาะ เอาลูกใสลงทันทีตรวจเช็คขั้วดูซิขั้วอะไรลูกพ่อ ขั้วอะไรขั้วอะไรตอบมาสิแม่เหล็กอยู่ไหนแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ ขั้วหกเอี่ยววาย ตัวเซียนเขาจำได้ขวาเขาก็จำได้สี่สองเอี่ยวมันสิมีบ่ละหกกับเอี่ยวบัดเน็ตเหมิดมือเหมิดคืนเนี่ย วายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อเตะสองเอี่ยว ติ้ว โอ้ยเปิดแม่ย่านมันบ่ไปนานมีอีหลีบัดนี้สี่สองเอี่ยวครั้งที่สองหมุนทันที <laughs> นะ นาน หมุนแล้วก็กายมึงอย่าขึ้นเด้อหกกับเอี่ยวลูกพ่อ ไปแท่งสี่ตัวเก้าเนี่ย ก็อย่าแท่งหลายเด้อก็เงินลูกแหลมยานมันไปบ่เหมือนนั่นเด้ติ้วนานไปบ่เหมือนอีหลี นี่มันขึ้นแม่เหล็กก็ค่ายเหล็กหัวฐานก็มันหลายครับโพดเนาะเอาไม้เด้อพี่น้อง ขอตั้งซีไม้ ก็ นี่ก็คือลูกขึ้นแห้งครับผมฟัดฝาก็ได้เนาะคันแม่เหล็กอยู่ใกล้มันสิล้วนทันทีเด้อตีพื้น4เป็น3เนาะเห็นว่าแม่เหล็กอันนี้ ก็บ่มีเลยก็บัดนี้เอี่ยวเนาะปึ๊บไอ้ขวหกเอี่ยวแม่เสือ กูจังไดกูคือเข้าขวบ่ได้บอกกูแน่กูคือสอนผู้อื่นเข้าขวได้เยอะเอ๊ะกูลองเข้าขวลองเบิ่งสะบัดคอกันนะเหรอติ้ว <laughs> ได้ดอกเดียวเอาไหมพี่น้อง3 3 4เนาะกระดังจิตจิตกระดาษทรายนั่นน้ำลายข่อยเนาะกะก้นมันคือแม่นก็น่าละเหอะจักละข่อยถนัดเอาก้นละแม่ <laughs> ทางหน้าเราเคยเป็นเขินๆข่อยอยากอายอึ๊บ เอ้า ก็สิไปเอาหกจังไดขอโทษพี่น้องเมื่อกี้ข่อยว่าสิเอาหกใส่ขวางงูเขาเอาไม้ซะเนาะ แต่เมื่อกี้มันคู่สามเนาะต้องเอาห่างงูเขาครับผมคู่สามเนาะขอโทษหลายๆครับผม เวลาจันจอแล้วเนาะ ผมจะเอาคู่หาดอกไส้งูเข่าดอกขวางงูเข่าโดยบ่ต้องเข้าขวคู่หกคู่เอียวเนาะขวหกเอียวเนาะ คันเข้าขวก็คือกระเบื้องเอาครับพี่น้องนี่ เนาะขั้วหกเอียวเนาะแต่ผมบ่เข้าครัวเนาะเมื่อกี้เนี่ยกับผมปัดสิเอาหกงูเข่าพนักกับหกกับขวมันแท้ๆแม่ไฮโลคู่สามเนาะเอาไหมครับผม ก็ไฮโลผมมันมีหลายขวครับโคตรขวบักพี่พวนเล็กน้ำพี่นั่นเด็กก็เฮ็ดจังใดได้ <laughs> บักพี่พวนเสื่อมใหญ่บ่มันเจ้าว่ากับมันก็มีหลายขว <laughs> เจ้า นี่แหละครับพี่น้องแมวคน ทำได้มันเฮ็ดจังใดก็คือเนาะพี่น้องเด้อคู่ห้า เนาะ คู่ห้าผมไม่เข้าขั้วคู่ห้าเอาดอกหน้าเป็นสี่ดอก ซ้ายเป็นสี่เพราะผมชอบสี่ดูสิ55อยากจะขึ้นสี่ได้ไหม เนาะเสียงดังฟังชัดถนัดหัวขึ้นสี่แล้วยืนสี่เพราะผมชอบสี่ <laughs> เห็นไหมขั้วหกเอี่ยวตัวเซียนก็จำได้แล้วคุณแทงถูกไหมล่ะเฮ้อถามหน่อยเส สะบัดข้อไม่เข้าขั้วสะบัดข้อยืนสี่นานสับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหมุนทันทีมองไพ่พี่นิติมองเข้าขวาฟันขวาโชว์ให้เบิ่งสะก่อนพี่น้องละตีละกาฝาโอ้ยไปบ่ละตีละกาฝาทันทีว้ายไปอยู่ตัวนี้ใครขวาเอาซะ <laughs> นะไฮโล446ติ้วทันทีเนาะกลางที่เก่าทำท่าซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนาะขี่เดาติ้วเอ๊ะเข้าขวาเอี่ยวกันหน้าเหรอว่าเตะปากก็บอกว่าสิเข้าขวาแต่ว่าใจนั้นจ้างกูกับเขาบ่ได้อิ้วนานตั้งมองเข้าขวาเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นหกบัดนี้ใส่เอี่ยวคักข่อยกับฟันหาลูกหนาหงายเพอเวอร์แทนขึ้นซ้ำจานเข็มติ้วตองห้าทันทีว้ายเกิดหนาคอยก็เศร้าอยากอายแล้วบัดนี้คอยเศร้าเขินแล้ว <laughs> ว้าย ทำไมถึงทำเช่นนี้ว้ายมองให้พินกับมองเข้าครัวแต่กอดเอิร์ดกับมองเข้าครัวติ้วซาบาดข้อเข้าครัวโชว์สาวแล้วตีลังกาฝาวัดไปบ่ละตีลังกาฝาทันทีอุ้ยไปอย่าหักไปบ่เหมิดเกิดแม่งข่อยเอาข่อยตายแท้ๆ <laughs> เนาะอึบตองห้าใหม่ทันทีซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนั่นตั้งแหลมทันที <laughs> เนาะผมไม่เท่าไหร่แต่ กับเพื่อนผมมันเยอะเด้อเอาตองหาเขากับซองทดสัวโอ้ยเหอะกับบ่ซองมันสิขึ้นนั่นเขาไล่ลงเวทีเด็กกับเห็นผู้หนึงผีบ้ากับเพื่อนฟักดังกับเล็กฝาสิบเทียดก็ขึ้นตองแล้วกับเพิ่นบ่ยอมซองทันทีเพราะว่ากะขันซองจังซี่กับมันบ่ขึ้นครูให้เพิ่นนั่นเด้อ <laughs> เด้อ555สะบัดข้อเข้าขั้ว ใส่ละใส่ละ เอาดอกนี้มาอยู่ใส่มือได้จังไดดอกแหลมคือเป็นเหล็กนั่น665เยินทันทีซากออกมาหมุนทันที ว้ายถึงมองน้ำยายืนละผู้ขาโอ้ยตายแท้แน่นอนอึบเอ๊ะมองเขาขวาครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งละบ่เหรอเกิดจานวงเดือนแม่นนี่26ยกต่ำสะบัดข้อ ว้ายเขาขวาคักท่านี่คอยจำท่าเจ้าได้เยอะเยินอีกเหมือนเดิมเยินห้าเพื่อเวอร์เกือบว้าย อึบหมุนทันที <laughs> อึบเอ๊ะซองสี่ดอกแหลมแล้วตั้งสี่เล่าจังไดเล่าก็ต้องเอาสี่ขึ้นแน่นอนดอกนี่บ่เดินแน่นอนเตะพื้นโดยไม่ออกอาการ5เป็น2 <laughs> ว้ายใส่ละสีอยู่ใส่สีบ่มีฮอดสี <laughs> ว้ายขวาหกเอี้ยวแม่สัวข่อยคือเขาขวาบ่ได้ผัดสอนอื่นคือสอนเขาได้เยอะอึบบานหน้า225ยกตรงลงช้า ว้ายลูกหนาหงายขึ้นเพื่อเวอร์ซ้ำจานเข็ม3ขึ้นมาทันทีอุ้ยเสละขวหกเอี้ยวบ่เห็นเลยไอ้ตัวเซียนก็จำได้อีนะมองแล้วเขาขวแม่ <laughs> อึบแหลมหน้าสะบัดข้อไม่เข้าขั้ว ว้ายปีเดียวกับแท่งตัวเก่าแล้วไฮเลอร์533แท่ง11เต็ง5ไว้เต็ง5ข่อยได้ใจอยู่อึบนั่นใส่ละ3อยู่ใส่ <laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อเอาซอกเยี่ยวให้เนาะ กึบตึบตึบ ติวเนาะซองเอี่ยวเนาะข้าวคั่ว เกี่ยวก้อย <laughs> ใส่ละครัวข่อยก็คือเขาบ่ได้อีกซึกเก่าพัดค่อยปานใดก็ยังขึ้นพื้นอยู่โอ้ยเงอะบ่น่าเชื่อเลยเอาตั้งหม่องเก่าเข้าขวมันได้ก็ดูเฮ็ดจังได๋มันจังว่าสิเข้าขวได้ดอกไม้เนี่ยนะหม่องเข้าขว เอ้ยเข้าได้ดอกเดียวเนาะดอกนี่ดอกบ่แม่นขวมันเด้เนี่ยขอครั้งที่2ครับผม2หมุนทันที หม่องไพ่พินกับเข้าขวได้ตัวแม่นบ่ล่ะซ่องขวดีๆก็นะหกครับเอียว อึ๊บ <laughs> เห็นว่าเข้าได้แล้วเนาะผ่านไปครับคลิปนี้ นี่แหละครับก็คือ กระจานเหล็กก็เป็นจังซี่เนาะค่ะฟัดก้นก็ได้ฟัดหน้าก็ได้นี่ก็คือบันได4ขั้นวงเดือนผสม8ทิศสำหรับมือไม่หัดขับเนาะกับมันวงเดือนอีเกิงเต็มดวงเด็กขย่นแม่เหล็กลงมาก็ให้เหลืออยู่น้อยๆบ่ใส่เต็มจาน เนาะก็เพราะหยังกระทั่งเดินมันไปได้หลายทิศทางกว่าเต็มดวงไง พระจันทร์ข้างแรม กะไฮโลเปลี่ยนแปลงดัดแปลงจากเซียนผู้ใช้ประสบการณ์เล่นอาชีพเนาะครับเนาะ ก็บ่แม่นว่าก็นั่นเด้ ก็นี่ก็หาเงินผมเด้อ ก็ผมจั่งค่อยกล้าโชว์จั่งซี้เนาะ ก็ขายบ่แพงพี่น้อง ก็ผมเฮ็ดได้อยู่ ก็เล่นจนเฮ็ดได้พี่น้องแมว บ่ได้นั่นดอก ก็บ่ได้คุย ก็เฮ็ดคือจั่งเห็นๆ ฝัดก้นก็ได้ ขั้วใดก็ได้ ขั้วเดียวก็บ่ต้องเข้าขั้วจักเทื่อก็ได้เนาะ เดินได้โดยไม่ต้องเข้าขั้ว ไฮโลรุ่นใหม่ ให้เหล็กไฮเทคพะนะ จากเหล็กโบราณมาเป็นเหล็กไฮเทคได้จั่งใด ว้าย บ่เป็นได้จั่งใด ก็เขาซุ่มมาตั้งแต่โดนแต่นานแล้วเนาะ ก็เซียนเหล็กคือกันเนี่ยก็ตามยากอยู่พี่น้อง กันลองเจ้าฝัดข่อยฝัดเนี่ย กันมานั่งถ้าแทงข่อย ข่อยบ่ให้แทงเด้ ก็ต้องให้ข่อยได้แทงคืนนำเด้ เจ๋ว <laughs>